ทย์แผนไทยนะคะ มันจะเหมือนพยาบาลเลยค่ะ แต่ข้อสำคัญก็คือเหมือนเดิมนะคะ portfolio ทางนี้ค่ะด้านสาธารณสุขเมื่อกี้เราบอกว่าเกณฑ์ผ่านการคัดเอ่อการสมัครคือภาษาอังกฤษเก้าหน่วยกิตใช่ไหมคะ ปีนี้เรามาแก้ปัญหาค่ะ โดยอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราพบว่าเราให้มีหนังสือรับรองเกรดใช่ไหมคะให้ทางโรงเรียนออก เอ่อใบบพหนึ่งกับหนังสือรับรองมันไม่ตรงกันค่ะ เกรดเฉลี่ย ใบบพหนึ่งอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าหนังสือรับรอง เจออย่างนี้ทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็ต้องมานั่งคณะกรรมการประมวลค่ะ มานั่งคำนวณเกรดให้น้องใหม่เป็นหมื่นคน เราถึงบอกเรานอนกันตีสองตีสามตีสี่พอนั่งคำนวณเกรดให้น้องใหม่ ปีนี้เราก็เลยตัดปัญหาส่วนนี้ก็คือเราจะใช้เกรดเฉลี่ยของ ภาษาต่างประเทศซะเลย แต่เกณฑ์การคัดเข้าคือหน่วยกิตภาษาอังกฤษ แต่เกณฑ์ประมวลเราใช้เกรดเฉลี่ยภาษาต่างประเทศตามใบบพหนึ่ง เป็นภาพรวมค่ะ แต่หนังสือรับรองท่านยังต้องออกเหมือนเดิมนะคะ เช่นน้องเอ่ออย่างตอนนี้น้องสมัครห้าเทอมแล้วนะคะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษไม่ถึงเก้าแต่เมื่อใดน้องจบมหกเกรดเฉลี่ยเอ่อหน่วยกิตถึงเก้าอาจารย์ก็ทำหนังสือรับรองมาว่าเมื่อสำเร็จการศึกษามหกน้องจะมีหน่วยกิตภาษาอังกฤษสิบหน่วยกิตอ่าเขียนมาเลยค่ะ แสดงว่าอ๋อในหลักสูตรถึงเก้าหน่วยกิตเรารับ ก็ใช่เนาะ <laughs> นะคะ อันนี้อยู่ที่หนังสือรับรองนะคะ ที่เรายังคงขอเหมือนเดิมนะคะ สำหรับอย่างอื่นก็คืออยากให้น้องไปสอบ ที แกด ด้วยนะคะ ถ้าเรียนรังสีเทคนิคอาชีวะอนามัยละนะอาชีวะอนามัยไม่เอา ที แพด หนึ่งนะคะ รังสีเทคนิคการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ น้องต้องมี ที แพด หนึ่ง ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเรียนรังสีเทคนิคเนี่ยต้องมีทั้ง A level และ ที แพด หนึ่ง นะคะ ต้องบอกว่ารังสีเทคนิคอ่ะคนแย่งกันเยอะมาก ทำไมถึงแย่ง มันเป็นสายวิชาชีพขาดแคลนและได้ทุนเรียนให้น้องเลยนะคะ หนึ่งแสนบาทต่อคน นะคะ ให้ทุนเลย หนึ่งแสนบาทต่อคน อันนี้เนื่องจากว่าเป็นวิชาชีพขาดแคลน แต่ถ้าเป็นพยาบาลให้ทุนเลย สี่หมื่น บาทต่อคน มันต่างกันเยอะเนาะนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้รังสีเทคนิคอ่ะค่อนข้างการแข่งขันสูงมากสูงกว่าพยาบาลนะคะ ฉะนั้นก็ขออนุญาตดูตรงนี้นะคะ สำหรับกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มสาธารณสุขตรงนี้นะคะ จะมีแค่ผลสอบ ที แพด เท่านั้น ที แกด เท่านั้น ที แพด หนึ่งไม่เอานะคะ แล้วก็มี A level ถ้าไปถึงรอบ admission แค่ สี่วิชา ถ้าเป็นหลักสูตรรังสีห้าวิชานะคะ อันนี้คือความต่างนิดหน่อยนะคะ อันนี้มาดูต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะ ถ้าต่ำกว่าปริญญาตรีเนี่ยเราใช้เกณฑ์เดียวกันตลอดตั้งแต่รอบที่หนึ่งถึงรอบที่สี่ก็คือ จี แพค นะคะ โดยตั้งแต่รอบที่หนึ่งเนี่ยเรารับเด็กซิ่วเลยนะคะ ก็คือจะมี จี แพค หรือห้าเทอมถ้าเป็นมหกก็ห้าเทอม ถ้าเด็กซิ่วก็จะเป็นหกเทอมนะคะ จะใช้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี จี พี เอ ทั้งสามสาขาวิชานะคะ ก็คือสาระตามสาระวิชาวิทย์คณิตอังกฤษอีกอย่างละร้อยยี่สิบ แล้วก็การสัมภาษณ์ผ่านไม่ผ่านเท่านั้น ฉะนั้นปวสจะเบากว่าใช่ไหมคะ ต่ำกว่าจะเบากว่านิดนึง สำหรับผู้ช่วยพยาบาลกับผู้ช่วยสาธารณสุขนะคะ จะเหมือนกันทุกรอบเช่นกัน ก็คือเมื่อกี้เราบอกว่าแค่จบมหกเกรดเฉลี่ยไม่สนใจ แต่เราก็ต้องมีคุณภาพในการคัดเข้า ดังนั้นเราจะมี ข้อสอบกลางนะคะ ทั้งของพยาบาลและสาธารณสุขก็คือต้องมีสอบวิทย์คณิตอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไทย นะคะ รวมทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การสอบสัมภาษณ์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอบเป็นข้อสอบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ยากมาก อย่างที่บอกว่า ห้าสิบ เป็นทำได้เลย นะคะ ทำได้ดีด้วยนะคะ คะแนนสูงด้วย นะคะ อ่า เรามาดูความต่างค่ะ ระหว่างแผนผลิตปกติกับแผนโครงการเก้าหมอต่างกันยังไง ถ้าแผนผลิตปกตินะคะ ถ้าน้องทำสัญญาไม่ว่าเอ่อ พยาบาลเอาพยาบาลเป็นหลักแล้วกัน พยาบาลการทำสัญญาของแผนผลิตปกติเด็กส่วนใหญ่แล้ว จะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเป็นหลัก แต่ถ้าเป็นโครงการเก้าหมอเราย้ำเลยว่าต้องทำที่สอนลงกับรพสต เราเรารู้จักนะคะ สอนก็คือสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อันนี้เท่านั้น นะคะ โดยที่เราจะมีชื่อรพสตให้เลย ให้น้องเลือกตั้งแต่ต้น ว่าน้องใกล้โรงพยาบาลรพสตนี้ไหม สอนี้ไหม เลือกเลย นะคะ โดยที่หนึ่งรพสตก็จะมีหลักสูตรระดับปริญญาตรีให้เลือกนะคะ ในเบื้องต้นนี้ก็ห้าหลักสูตรและพยาบาลสาธารณสุขชุมชนทันตสาธารณสุขแพทย์แผนไทยและฉุกเฉินการแพทย์ให้เลือกเลยในแต่ละรพสต ให้เลือกได้สามลำดับ เลือกคะได้เลยนะคะ จะเลือกพยาบาลรวมกับชุมชนทันตะได้ไหมได้ แต่ถ้าแผนผลิตปกติไม่ได้ แผนผลิตปกติน้องจะต้องเลือกแผนใดแผนหนึ่งระหว่างแผนโครงการเก้าหมอหรือแผน ผลิตปกติ เลือกแผนก่อน เลือกแผนเสร็จปุ๊บน้องต้องเลือกคณะต่อ ถ้าอยากน้องอยากเรียนสาธารณสุขให้เลือกคณะสาธารณสุข ไปเลือกรังสีเทคนิคอาชีวะอนามัยฉุกเฉินการแพทย์ได้ แต่ถ้าอยากเรียนพยาบาลเลือกได้พยาบาลอย่างเดียว หนึ่งหลักสูตรเท่านั้นแต่เลือกได้สามวิทยาลัย นี่คือความต่างของการเลือกตัดสินใจก่อนให้น้องถามตัวเองว่าชอบเป็นพยาบาลไหมไหวไหม วิธีดีที่สุดก็คือไปฝึกงานค่ะ ให้เขาไปรู้ว่าสภาพของการทำงานพยาบาล เหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนเจออะไรบ้างแล้วรับได้ไหมน้องบางคนเรียนปีหนึ่ง เราอยู่กองทะเบียนเนาะเสียดายมากเลย เข้ามาปุ๊บไปเจอสภาพว่าตัวเองไม่ได้ชอบพยาบาลลาออกตั้งแต่ปีหนึ่ง มันเสียดายอะค่ะ มันเสียดายคนอื่นๆที่อยากเรียนแล้วไม่ได้เรียนหรือแม้กระทั่งรังสีเทคนิครับทุนไปแล้วหนึ่งแสนบาทอยู่ๆบอกเรียนไม่ไหวไปเจอแคลคูลัส ไปเจอแค่แคลคูลัสไม่ไหว ลาออกพ่อแม่ต้องเสียเงินสองแสน พอรับไปแล้วหนึ่งแสนลาออก อันนี้เราก็พยายามที่จะไม่ให้เด็กลาออกกลายเป็นว่าพ่อแม่ต้องยอมเสียเงินสองแสนเพราะเจอแค่วิชาเดียวเลยแคลคูลัส ไปไม่ไหว ดังนั้นต้องบอกน้องๆว่าถ้าอยากเรียนรังสีจริงๆคณิตศาสตร์ต้องเก่ง คณิตศาสตร์ต้องเก่งมากๆฟิสิกส์ต้องเก่ง นะคะแล้วตัดสินใจเพราะว่าอนาคตของรังสีสูงมาก นะคะจบมาแล้วมันงานรอรอเลยมีแต่คนรออ้าแขนรอแย่งกันด้วยนะคะฉะนั้นอันนี้ขอให้ตัดสินใจให้แน่วแน่นะคะอ่า ถ้าอย่างอย่างอย่างนี้นะคะอันนั้นแต่ว่าเก้าหมอไม่มีรังสีเนาะ <laughs> แย่งกันหน่อยนะคะเพราะรังสีก็รับได้แค่ห้าสิบห้าคนเองนะคะ ทีนี้ไปดูขั้นตอนการรับสมัครนะคะขั้นตอนรับสมัครก็คือน้องถ้าแผนผลิตปกติหนึ่งเลือกได้เพียงหนึ่งโครงการระหว่างแผนผลิตปกติหรือเก้าหมอเลือกก่อนสองเลือกคณะจะเอาคณะอะไรสาธารณสุขหรือพยาบาลทำไมยังไม่พูดถึงแพทย์และทันตแพทย์ เภสัชเพราะทันตแพทย์เภสัช เอ่อแล้วก็หมอเนี่ยรับรอบเดียวค่ะรอบควอตารอบที่สองก็คือ หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดมีนารับรอบเดียวเท่านั้น เต็มแล้วปิดเลย นะคะรับรอบเดียวเท่านั้นนะคะ เอ่อฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือแค่พยาบาลกับสาธารณสุขนะคะพอเลือกคณะได้ก็เลือกได้สามลำดับอย่างที่บอกพยาบาลเลือกได้สามวิทยาลัยถ้าสาธารณสุขก็เลือกได้สามหลักสูตรหรือเลือกสองหลักสูตรหรือหนึ่งหลักสูตรสามวิทยาลัยก็ได้แล้วแต่อิสระเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นโครงการเก้าหมอเลือกคะได้เลือกพยาบาลสาธารณสุขรวมกันได้แต่ต้องอยู่ภายใต้ควอต้าของสถานีอนามัยนั้นๆซึ่งบางสถานีอนามัยมีแค่หลักสูตรเดียว บางสถานีอนามัยมีได้สองหลักสูตร อันนี้อยู่ที่เรื่องของการจัดสรร เพราะว่าปีที่แล้วเรารับไปแล้ว ตอนนี้เราต้องเติมเต็มให้กับสถานีอนามัยที่ยังไม่ได้ นะคะ อย่างเช่นเติม เติมเรื่องพยาบาลเข้าไป เติมสาธารณสุขเข้าไป ฉุกเฉินเข้าไปที่ยังไม่ได้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะต้องดูนิดนึงนะคะ เรื่องของให้น้องเลือกนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของคณะแพทย์ คณะแพทย์อะค่ะ เขาจะมีสามศูนย์แพทย์นะคะ มีสามศูนย์แพทย์ก็คือแต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ที่นี่น่าจะเป็นหมอเอ่อสถาบันร่วมผลิตนะคะ ก็จะมีศูนย์แพทย์ราชบุรีนะคะ นครสวรรค์ นครศรีธรรมราช อันนี้ก็จะจับกลุ่มแค่จังหวัดที่ใกล้เคียงรับสมัครได้เท่านั้น ฉะนั้นถ้าน้องสนใจก็ต้องไปดูมหาลัยร่วมผลิตนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของเลือกโครงการ Community Track กับ Inclusive Track ก็คือเด็กในเมืองกับเด็กนอกเมืองนะคะ อันนี้ก็ขอข้ามไป อ่ะ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อ สามารถมีคำถามต่างๆ อยากรู้อะไรเพิ่มเติม อันนี้เป็นเบอร์ contact นะคะของ สถาบันนะคะ คือคือกองทะเบียนจะเป็นหลักนะคะ คณะแพทย์ คณะพยาบาล คณะสาธารณสุขสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ไฟล์นี้เดี๋ยวทางให้ทางผู้จัดจัดส่งให้คุณครูเนาะ นะคะ มีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้ามีสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีอาจารย์ท็อปช่วยอยู่แล้ว